กล้าวาดอะไรครับ
ได้ลูกพิก้า
วาดรูปมิก้าอะไรวาดให้มามีดูซิตา ตา จมูก ปาก <laughs> ผม วาดผมด้วย ยืนไหมลูก ลูกตาเหรอ อ๋อ <laughs> วาดผมด้วย วาดผม วาดหู ไม่มีหูลูก อ๋อ <laughs> วาดผมให้หน่อย วาดผม ผมไม่กล้าเยอะอะ ผม อะไรอะ ขนตาเหรอ
ตา
<laughs> วาดผมสิ ผมอยู่บนหัว ไหนอะผม
นี่ผม
<laughs> ไหนยังไม่ได้วาดผมเลย ผมต้องอยู่บนหัวนี่ เอาใหม่ เอาใหม่ไหม
เอาไว้วางตรงนี้เลย
ไม่ได้ เลอะมือลูก <laughs>